สถานการณ์ ไปดูหนัง คุณอยากดูหนังเรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรก็ได้ค่ะ
คุณชอบดูหนังประเภทไหนครับ
ฉันชอบดูหนังตลกกับหนังรักค่ะ แล้วคุณล่ะ
ผมชอบดูหนังบู๊กับหนังตลกครับ
ถ้าอย่างนั้นเราดูเรื่องพี่มากพระโขนงไหมคะ
ได้ครับ งั้นเราไปดูรอบฉายกัน
พี่มากพระโขนงมีรอบ 11 โมงและบ่าย 3ค่ะ
เราดูรอบ 11 โมงดีไหมครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดูภาพยนตร์เรื่องอะไรดีคะ
พี่มากพระโขนง รอบ 11 โมง สองที่ครับ
เชิญเลือกที่นั่งได้บนหน้าจอเลยค่ะ
F11 F12 ครับ
ลูกค้ามีบัตรสมาชิกไหมคะ
มีครับ
รับป๊อปคอร์นและน้ำดื่มเพิ่มไหมคะ
ไม่ครับ
ค่ะ ทั้งหมด 160 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
คำศัพท์ โรงภาพยนตร์ หนังตลก หนังบู๊ รอบหนัง บัตรสมาชิก ป๊อปคอร์น